สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงจบเลยนะคะสำหรับ คลิป การขยายพันธุ์ต้นมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นคลิปยาวๆจนจบให้ทุกคนดูเลยนะคะ
แล้วก็จะมาลง
อันดับแรกนะคะเราจะมาดูต้นพันธุ์ของมะเขือเทศก่อน ซึ่งตัวนี้จะเป็นคลิปเดิมนะคะ เป็นคลิปเก่าที่เรา ลงไว้แล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถกลับไปย้อนดูคลิปเดิมได้นะคะ แต่ว่าเราจะเอามาใส่ในคลิปนี้เนี่ยนะคะ เพื่อเป็น ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆที่มาดูทีหลังจะไม่เข้าใจนะคะ เราก็หาต้นแม่พันธุ์มะเขือเทศก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นการปักชำในน้ำนะคะ หาต้นแม่พันธุ์แล้วก็ตัดกิ่งเขามาจุ่มลงน้ำแบบนี้นะคะ เป็นวิธีแรกนะคะ ก็คือการชำในน้ำก่อน ตัวที่2ก็คือ การตัดกิ่งมะเขือเทศนะคะ มาชำลงใน ดินเลยนะคะ เราก็จะเลือกกิ่งที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ ตัดใบเขาออกแบบนี้ แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ จิ้มลงในดินเลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่ง่ายสุด แล้วก็รู้สึกว่าจะได้ผลที่สุดเลยนะคะ การเลือกต้นพันธุ์มะเขือเทศเนี่ยเราก็เลือกต้นพันธุ์แบบไหนเลยก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่ในบ้านของเรานะคะ หรือว่าที่มันเกิดเอง ตามธรรมชาตินะคะ เราก็สามารถเลือกที่จะใช้การขยายพันธุ์แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อันที่3ที่เราทำคลิปไว้นะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับการตอนกิ่งนะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ได้ผลชัวร์มากเลยนะคะ เพราะว่าต้นมะเขือเทศของเราเนี่ยจะเป็นพืชที่แบบว่า สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้หลายแบบ แล้วก็แต่ละวิธีเนี่ย ก็คือได้ผลดีมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าต้นมะเขือเทศเนี่ยเขาจะมีรากอยู่ตามลำต้นของเขาอยู่แล้วนะคะ เราก็แค่ นำขุยมะพร้าวเนี่ยมาแปะไว้นะคะ แปะไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวเขาก็จะงอกรากออกมาเองนะคะ สำหรับใครที่ อยากได้พันธุ์มะเขือเทศดีๆ หรือไปเจอพันธุ์มะเขือเทศดีๆ ขอแบ่งกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ โดยที่ว่าต้นเดิมเขาเนี่ย ก็จะไม่ตายนะคะ แล้วก็ พอเขารากเดินแล้วเนี่ย เราก็จะตัด เขาออกใช่ไหม แล้วก็ต้นเดิมของเขาเนี่ยก็ยังจะอยู่ นะคะ แบบนี้เป็นวิธีที่ง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ 1 สัปดาห์ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ เนี่ยเห็นไหม รากเขาจะเดินดีมาก แล้วก็แน่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำการตัดเขาเนี่ยนะคะ ไปลงในกระถาง ก็จะแยกได้เป็น2ต้นเลยนะ ทุกคนดีไหม
นี่นะคะจะให้ทุกคนมาดู มะเขือเทศนะคะ อุ้ย มีลูกแล้ว มาดูใกล้ๆนะคะ นี่เป็นลูกแล้วนะ วันนั้นวันที่เรา ชำน้องใส่ ขุยมะพร้าวแบบนี้นะคะ แล้วก็เห็นไหมผ่านไปประมาณ1สัปดาห์ก็ น้องก็จะเป็นรากแบบนี้นะคะ วันนี้ก็โอเคถึงเวลาแล้วเราก็จะมาตัดนะคะ เราก็จะตัด เนี่ยนะคะ ตัดแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามมาดูนะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะเอามาตัด นะคะ ตัดออก ให้เหลือยอดเขาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า ยอดเขาเนี่ย จะช่วยในการสังเคราะห์แสงแล้วก็ทำให้รากเขางอกเร็วด้วยนะคะ แล้วมาดูนี่นะคะ เป็นดินที่เรากำลังจะผสม ก็ ตัวนี้จะช่วยในการปรับ ดินให้แบบว่าให้เป็นปรับความกรดความด่างในดินนะคะ ตัวนี้ แล้วก็นี่จะเป็นดินปลูก ก็ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ ก็ผสมกันเลยค่ะ ก็ใส่เลย แล้วก็จะมาลงแบบนี้ โอเคค่ะ ได้แล้ว1ต้น ต่อมาเราจะให้ดูอีกแบบหนึ่งที่เราทำไว้นะคะ ก็คือแบบชำในน้ำก่อน อันนี้เราชำได้ประมาณ1สัปดาห์แล้วนะคะ นี่ แต่ว่าเรามาสังเกตว่าตัวที่เราเหลือใบไว้เยอะๆเนี่ย เขาจะมีรากเยอะกว่าเพื่อนนะ เนี่ย ตัวนี้เราเหลือใบไว้น้อย รากเขาก็จะน้อย ตัวนี้ไม่เหลือใบไว้เลยนะคะ ไม่มีใบเลย รากเขาก็ยิ่งจะน้อย ฉะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำว่า การเหลือใบไว้เยอะๆเนี่ยน่าจะดีกว่านะคะ แล้วก็จะมาทำการ เอาลงดินเหมือนกันนะคะ ตัวนี้
แม่นบ่
นี่นะคะ เนี่ย ตัวแรกเป็น ตัวนี้นะคะ แล้วก็ หย่อนลงเลย ก็เติมนะคะ เติมให้เต็ม นี่ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ ตัวที่ชำใส่น้ำแล้วก็เอามาลงดินไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เขามีรากแล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วน่าจะติด แล้วแบบที่3ที่เราได้ทดลองทำไว้ก็คือนี่ค่ะ แบบที่เราตัดมาแล้วก็ชำลงในดินเลย ก็ได้ผลเหมือนกัน เนี่ยค่ะ อันนี้คือได้ผลเหมือนกันเลย แล้วเขาก็ เหมือนจะดูดีกว่าแบบนี้ด้วยนะ เหมือนจะดูดีกว่านะคะ เหมือนจะแบบว่า เขาจะตอบสนองดีกว่าเนาะ ตัวนี้ เหมือนกันเลยคล้ายๆกัน ก็คือ ตัวที่เราเหลือใบไว้เยอะๆนะคะ ก็เขาก็จะ งามกว่า แต่ว่าตัวที่เราไม่เหลือใบไว้เลย ก็คือมีแต่ต้น เขาก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นตามตาเขาอย่างเงี้ย ก็คือติดเหมือนกันนะคะ <coughs> สรุปแล้วนะคะ 3 วิธีนี้ ก็ ถามว่าวิธีไหนง่ายที่สุดก็คือวิธีนี้นะคะ ตัดมาแล้วก็ชำลงในดินเลย ก็ติดดีเหมือนกัน ก็ได้ผลดีเหมือนกัน แล้วก็ วิธีนี้ <coughs> ก็แนะนำสำหรับใครนะคะที่มีพันธุ์มะเขือเทศดีๆ พันธุ์ที่แบบว่าเราอยากได้ชัวร์ๆทำแล้วแบบไม่อยากให้เขาตายนะคะ ก็ใช้วิธี ก็ทำวิธีคล้ายๆกับวิธีการตอนกิ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนการตอนกิ่ง วิธีนี้เนี่ย คือ เป็นวิธีที่มีโอกาสรอดอะ 100% เลยนะคะ ถ้าเราใช้วิธีนี้สำหรับพันธุ์มะเขือเทศที่ เป็นพันธุ์ดีนะคะ เป็นพันธุ์ที่หายาก หรือเป็นพันธุ์ที่ทำยากๆเนี่ย ก็ใช้วิธีนี้ได้ แต่ถ้าเป็นมะเขือเทศพันธุ์ธรรมดา พันธุ์บ้านๆ พันธุ์พื้นบ้านที่มันเกิดที่เราหว่านเม็ดไปเนี่ย เราก็ใช้วิธีนี้ง่ายสุด ก็คือวิธีการชำลงในดินเลย ส่วนการชำลงในน้ำนะคะ ถามว่าติดไหมก็ติดนะคะ ก็ติด ก็มีรากเหมือนกัน แต่ว่าก็จะ เป็นการเปลืองขั้นตอนไปเปล่าๆ เพราะว่า เราชำลงในน้ำแล้วเราก็เอามาชำลงดินมันจะเป็น2รอบนะคะ แต่ถ้าเราตัดแล้วมาเสียบเลย รอบเดียวจบ ง่ายๆนะคะ วันนี้เราก็เอาเทคนิคการปลูกมะเขือเทศมาฝากไว้แค่นี้ แล้วก็เอาเทคนิคดีๆ มาให้เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ได้มีความรู้แล้วก็เอานำไปใช้กับตัวเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคน
ระบายอารมณ์โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์นี่เป็นที่ระบายอารมณ์ด่านแรกเลยทีเดียวนะครับ
บ๊ายบาย